ผมคิดว่าท็อปเปอร์ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่น่าสนใจที่จะมาช่วยให้การนอนของเราดีขึ้นนะและไม่ต้องซื้อที่นอนใหม่ทั้งหมด และท็อปเปอร์ของแบรนด์ Chowa ที่หลายๆ คนน่าจะรู้จักกับหมอนของเขาค่อนข้างดีกันอยู่แล้วนะ ซึ่งผมได้สั่งท็อปเปอร์รุ่น Prime Chowa นะครับมาใช้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ดีจนอยากจะบอกต่อเพื่อนๆเลยท็อปเปอร์ตัวที่ผมสั่งมานะครับก็จะเป็นตัวขนาดใหญ่สุดขนาด 6 ฟุตนะครับตอนแรกก็คิดว่าจะกล่องใหญ่กว่านี้นะ แต่กล่องที่เขาส่งมานะครับก็จะมีขนาดกระทัดรัดเล็กยกขึ้นมาชั้น 2 ได้แบบคนเดียวสบายๆเลยนะ เมื่อเราเปิดกล่องออกมานะครับเราจะเจอคู่มือการใช้งานนะครับแล้วก็ตัวท็อปเปอร์ซึ่งตัวท็อปเปอร์ของเขานะครับก็เพียงแค่หยิบยกออกมาแล้วก็คลี่กางปูนะครับบนที่นอนเดิมของเราได้แบบง่ายๆเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวลื่นหล่นด้วยนะครับเพราะว่าด้านใต้ของท็อปเปอร์ของเขามีแถบกันลื่นแบบนี้มาให้ด้วยนะ เหตุผลหลักที่ผมเลือกใช้ท็อปเปอร์รุ่น Prime ของแบรนด์ Chowa นะครับ เพราะว่าวัสดุของเขาเนี่ยทำมาจาก Hyper Memory Foam เกรดพรีเมียม นอนแล้วตัวของผมเนี่ยไม่จมมันรองรับสรีระของผมได้ทุกท่านอน ไม่ว่าจะนอนหงาย นอนตะแคงซ้ายขวานะครับ หรือว่าแม้กระทั่งนอนคว่ำหรือใครที่ชอบนอนดูหนัง ฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือแม้กระทั่งเล่นมือถือบนเตียงนะครับ ก็บอกเลยนะว่าสบายมาก รองรับทุกกิจกรรมเลย หรือเราจะยกท็อปเปอร์มาเป็นที่นอนเสริมสำหรับญาติผู้ใหญ่เวลามาเยี่ยมบ้านของเราก็สามารถทำได้สะดวกนะ รวมถึงนะครับเวลาที่เราอยากที่จะเอาลงไปปูนอนดูซีรีส์ข้างล่างห้อง living ของเราเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายเลยนะ